แล้วก็สวัสดี owner ของร้าน Big Boom Bar ด้วย นะ วันนี้ก็จะมาจัดโซลูชันให้นะครับ แล้วก็จะมาอธิบายว่าส่วนไหนเป็นอะไรบ้างนะ แล้วอะไรที่จำเป็นต้องใช้นะครับ เริ่มจากเออฝั่งนี้แล้วกันเนาะ เป็น Audio Mixer ครับ อ่า ตรงนี้นะ ก็คือเราเราจะเริ่มจาก Mixer เนี่ยนะครับ ตรงนี้นะครับ Mixer ตัวนี้ ไปหาตัวกราฟิก อี คิว สิบห้า band หรือ สามสิบเอ็ด band ก็ได้ แต่ผมไม่แน่ใจว่าจาก เอออุปกรณ์ตัวเนี้ยงบ ห้าหมื่น เราจะพอไหม ก็คือถ้าไม่พอต้องตัดออกไป แต่ทีเนี้ยมันก็จะทำงานยากเหมือนกัน เพราะว่าถ้าไมค์มันหอนหรืออะไรเงี้ย มันจะค่อนข้างลำบาก นะครับ เอาเราเริ่มต้นด้วยสายสัญญาณก่อนแล้วกันเนาะ สายสัญญาณรายการนี้นะครับ เออ นี่นะครับ ใช้ แปด เส้น ผมไม่แน่ใจว่ามันพอ แปด เส้นไหม นะครับ จากสายสัญญาณ เอ็กซ์ แอล อาร์ นะ จากตรงเนี้ยไปตรงเนี้ยนะครับ สอง เส้นนะครับ อ่ะ ผมอาจจะ เออ แถมให้มันเมตรเดียวอ่ะ เดี๋ยวผมจัดการให้แล้วกัน ตรงเนี้ยไม่ได้ยากก็คือ ถือเป็นงานที่ผมทำให้ ทำให้ แล้วก็ จากตรงนี้นะครับ สายสัญญาณ เอ็กซ์ แอล อาร์ นะครับ ก็จะไปที่ เออ ตรงนี้หนึ่งเส้นครับ อ่ะ ไปลำโพง Active นะ พี เอ็ม เอ นะครับ พี เอ็ม เอ อะไรเนี่ย Compact แปด นะครับ นะครับ อ่ะ เป็น เป็นมอนิเตอร์ ก็คือเป็นแบบ เหมือนให้นักดนตรีเขาได้ใช้งานนะครับ เพราะว่าเขาฟังเสียงตัวเอง ไม่งั้นเขาทำงานให้เราไม่ได้ นะครับ อ่ะ ตรงนี้หนึ่งเส้นนะครับ เสร็จแล้ว เออ สาย เอ็กซ์ แอล อาร์ ก็จะไปที่ลำโพง Active นี้หนึ่งเส้นนะครับ แล้วก็ลากไปฝั่งนู้น หนึ่งเส้นแล้วกันเนาะ จริงๆมันอาจจะไม่ได้ลากแบบนี้หรอก อ่ะ ทีนี้ทั้งหมดกี่เส้นแล้วเนี่ย อ่ะ ผมนับแล้วกันนะ หนึ่ง สอง สาม สามเส้นเองเหรอ สี่สิ นี่ไง ฝั่งนี้ หนึ่ง สอง สาม สี่เส้นนะครับ อ่า ห้า หก เนี่ย แถมเนาะ ไม่นับแล้วกัน เดี๋ยวทำให้ จริงๆมันก็ พอได้อยู่ นะครับ อ่า ประมาณเท่าไหร่แล้วเนี่ย สี่เส้น เสร็จแล้วครับ สายสัญญาณที่มาจาก Input ของเครื่องดนตรีเนี่ย อันนี้ก็จะมีรายละเอียดหรือ detail นิดหน่อย เออ ก็คือว่า มันอาจจะไม่ได้ทิ่มเข้ากีตาร์ตรงๆแบบนี้นะครับ เพราะว่าอย่างที่บอกครับ การทำร้านอาหารน่ะ คือค่านิยมมันเปลี่ยนไปแล้วครับ เนื่องจากว่า เออ แต่ก่อนเนี่ย เรายังไม่ได้ให้ความสำคัญกับเรื่องเครื่องเสียงมาก แต่ร้านอาหารทุกร้านปัจจุบันก็คือแข่งกัน ถูกไหม ทีนี้การที่นักดนตรีไปเล่นแล้วเหมือนมันเกิดเสียงจี่เสียงอะไรอย่างเงี้ย มันก็จะไม่ได้คุณภาพและมาตรฐานของร้านนะครับ จริงๆอ่ะเราผลักภาระเนี่ยไปให้นักดนตรีก็ได้ แต่ว่าถ้าร้านเรามีไว้อ่ะ มันก็จะจบครับ มันก็จะง่ายกว่า ก็คือกล่องนี้ ดี ไอ Box นะครับ มันก็คือเหมือนเอาง่ายๆ ถ้าขี้เกียจอธิบาย ถ้าเป็น owner ร้านอาหารผมก็จะบอกว่ามีไว้ให้ เหมือนเวลาแบบมันจี่หรืออะไรเงี้ย จะได้ให้เขาเอาไว้ตัดจี่ได้ ซึ่งจริงๆ ถ้าอธิบายเชิงลึกอะถ้าไปเคลียร์เรื่องไฟเรื่องอะไรตั้งแต่แรกอะมันก็ไม่มีปัญหาหรอก อ่ะแต่ทีนี้ครับเราก็ต่อนะครับ สาย เอ็กซ์ แอล อาร์ นะครับ ก็ไปฝั่งนี้หนึ่งเส้น แล้วก็ไปนี่อีกหนึ่งเส้น เป็นกี่เส้นแล้วเนี่ย เมื่อกี้สี่ใช่ไหมห้าหก อ่า อันนี้เป็นเป็นฝั่ง Input นะ ฝั่ง Input แล้วก็ไปฝั่งนี้อีกหนึ่งเส้นนะครับ แปดเส้นละ อ่า ทีนี้แปดเส้น แต่มันสั้นๆเอง จากเวทีไปบาร์มันแค่ ไม่กี่เมตรนะครับ เสร็จแล้วนะครับ สาย เอ็กซ์ แอล อาร์ ก็จะต้องเพิ่มนะครับ เพิ่มก็คือเอาจากตรงนี้นะครับ ไปที่ โอ้ย เกิดอะไรขึ้น จากตรงนี้ไปที่ เบสหนึ่งเส้นนะครับ จากตรงนี้ไปที่ กีตาร์หนึ่งเส้น อีกสองรูเนี่ย อีกสองเส้นเนี่ย ผมเผื่อไว้ให้กองไฟฟ้าแล้วกันนะครับ ก็คือทั้งหมดเป็นเท่าไหร่แล้วเนี่ย เออ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง ทั้งหมดใช้เนี่ย สิบสอง เส้น ถ้านับตามความเป็นจริงอะนะ อืม สิบสอง เส้น แต่อาจจะต้องลดสเปคเป็นสั้นๆ บนเวทีอาจจะใช้แค่ ห้า เมตร ก็พอ ถ้านอกเหนือจากนั้นน่ะ นักดนตรีก็เตรียมมาเอง นะครับ มาตรฐานเลย โอเค ใช้ เอ็กซ์ แอล อาร์ เนี่ย ทั้งหมดเนี่ยก็แก้นะครับ เป็น สิบสอง เส้น เมื่อกี้นับได้ แปด แต่ว่ามันเพิ่งเพิ่ม ดี ไอ box เข้าไป นะครับ อ่า ทีนี้จบละเรื่องสายสัญญาณเนาะ เคลียร์กันไปว่า จบแบบนี้อุปกรณ์เสริมก็มีประมาณนี้ครับ ผมขออนุญาตเคลียร์ทิ้งนะครับ ทั้งหมด นะ สายเนี่ยใช้ สิบสอง เส้นก็คือต่อแบบนี้นะครับ ฝั่งที่มาจากเวทีเนี่ยก็คือผ่าน ผ่านกล่อง ดี ไอ box แล้วก็มาเข้ามิกเซอร์ตามลาย จริงๆแม่งไม่ใช่ สิบสองนะนี่ ลืมไมค์ก็เป็น สิบสาม เส้น อ่ะ สิบสาม เส้น นะครับ ทั้งหมดเลย ทั้ง Input Output ต่อลำโพงด้วยใช้ เอ็กซ์ แอล อาร์ ทั้งหมดนะครับ อ่ะ ทั้งหมดก็คือ สิบสาม ผมแถม สอง เส้นก็คือตรงนี้ ตรงนี้ที่แถม นะครับ อ่ะ ตรงนี้ต่อแบบนี้เลย เคลียร์แล้วเนาะ ผมลบทิ้ง ปื๊ด ทีนี้มาดูมีอะไรกันบ้างนะครับ ก็คือว่า เออลำโพงเนี่ย ตอนแรกอะดูไว้เป็น Behringer พี เค สิบสอง แต่ของอะมันไม่มี ก็คือเป็น Active ไม่ใช้ Power Amp นะครับ แล้วทีเนี้ยผมก็เลยเผื่อไว้ว่าผมอะอาจจะเปลี่ยนสเปคนะ ไปเป็น พี เอ็ม เอ Unity ครับ สิบสอง ก็คือเผื่อไว้ก่อน เพราะว่าจริงๆใช้ สิบสอง มันก็ดีกว่าอยู่แล้ว เพราะว่าหลังคาข้างบนมันเป็น Metal Sheet ใช่ไหม ถ้าใช้ สิบห้า เนี่ย มันก็ได้ความอิ่มแหละ เพราะหนึ่งคือเรา เราถูกบีบเรื่องงบประมาณว่าเราจะต้องมีประมาณเท่าไหร่นะ ห้าหมื่น เออ ซึ่งถ้าซื้อซับวูเฟอร์มาวางอีกสักใบเนี่ย อาจจะไม่พอ อาจจะต้องซื้อทีหลังนะครับ อ่ะ ประมาณนี้ ทีนี้ผมตัดเรื่อง sub ไปก่อน เพราะว่าผมก็เลยวางเป็น Behringer ตัวนี้เลยนะครับ เนี่ย รหัสเนี่ย พี เค หนึ่งหนึ่งห้า อะไรเนี่ย อ่ะ ดอก สิบห้า ยังไงมันก็ได้ Impact อยู่ประมาณนึงแหละ แต่มันอาจจะไม่ได้ทำงานเหมือน Subwoofer ก็คือใช้งานได้ และที่สำคัญก็คือแบบ Behringer มันก็ขายต่อง่ายนะครับ บางทีเราอยากจะเปลี่ยนหรือเรา เอออาจจะไม่ได้ใช้งานมันแล้วอะไรเงี้ย มันก็ขายออกได้นะครับ ร้านหลายๆร้านก็ต้องการอยู่เหมือนกันนะ เพราะงั้นก็เลยวางตัวนี้ไว้เนาะ ยืนพื้นไปก่อนนะ ผมกำลังพูดถึงลำโพงตัวนี้นะ พี เอ เนี่ย พี เอ Speaker นะครับ ก็คือลำโพงเมนนั่นแหละ ลำโพงเมน ทีนี้ครับ เออ มอนิเตอร์เนี่ย ก็คือผมใช้เป็น แปด นิ้วนะครับ รุ่นก็คือ พี เอ็ม เอ Compact แปด นะครับ ผมกำลังพูดถึงรายการนี้อยู่ รายการนี้นะครับ มันต้องมี เพราะว่าเนี่ย เราให้นักดนตรีฟัง เห็นไหม ไม่งั้นนักดนตรีก็จะทำงานไม่ได้ จริงๆอาจจะต้องมีที่กลองด้วยสักอันนึงอะไรเงี้ย แต่ว่ามันใช้เป็น ear หรือเป็น sub mix เล็กๆก็ได้ครับ ได้เหมือนกัน ก็คืออาจจะเดี๋ยวต้องดูงบอะ ตอนนี้ก็คือวางคร่าวๆไว้ประมาณนี้ก่อนว่าเออ ข้อนี้แหละทำงานได้นะครับ อืม แต่ถ้ามันต้องมีมันจะต้องเกินงบนิดนึง โอเค ลำโพงมอนิเตอร์ก็คือผมจะบอกว่าจำเป็นต้องมี เพราะว่าถ้าไม่มีเนี่ยเขาร้องเพลงเขาเล่นดนตรีไม่ได้ ทีนี้ เออ โปรเจคเตอร์ครับ เราใช้เป็น Acer นะ ความสว่างเนี่ย สี่พัน ก็คือตามสเปคนี้นะครับ รายการนี้นะครับ อันนี้ แล้วก็ฉาย จอเป็นจอ ร้อยนิ้ว นะครับ ใช้ดูบอลใช้ เออเปิดข่าวสารอะไรก็ว่าไปนะครับ ก็คือมีโปรเจคเตอร์พร้อมขาแขวนนะครับ งานติดตั้งก็คือเป็นงานแขวน เนาะใส่สาย เอช ดี เอ็ม ไอ เดินท่อร้อยสายให้เรียบร้อย เอามาลงที่เออกล่องเปิดทีวี หรือจะเป็นพวก เอ วี receiver อะไรอย่างเงี้ยก็ได้เหมือนกันนะครับ อ่ะ ประมาณนี้เลยน่าจะจบละ แล้วก็มีโต๊ะวาง mix นะ ไม่ได้พูดถึงจริงๆมันอาจจะต้องใช้โต๊ะแบบเนี้ย อืม ขนย้ายง่ายหรืออะไรเงี้ย จริงๆคือมาตรฐานที่เราใช้กันอยู่แล้วตามร้านอาหารทั่วไปคือโต๊ะ Quick Frame เนี่ยนะครับ ก็คือมีไม้วางขั้นกลางแล้วก็วางขาเหล็กลงไป แบบนี้ สักตัวหนึ่งก็พันกว่าบาทเราก็เสนอไปในนี้แหละ น่าจะเรียบร้อยครับ อืม ประมาณนี้ แต่ถ้าแบบในอนาคตมันจะต้องแบบ ไปต่อหรือเอาอยู่จริงๆเนี่ย ก็อาจจะต้องมี sub เพิ่มเนาะ ซับวูเฟอร์อาจจะต้องใช้ประมาณสัก งบสักหมื่นต้นๆน่ะ พวกอะไร Italian Stage อะไรอย่างเงี้ยก็ได้นะ ยี่ห้อ ไม่ติดนะครับ ก็นี่ก็คือแบบคร่าวๆ แต่นี่ยังไม่จบนะ ก็คือมันจะมี เออแบบที่ จำเป็นต้อง ทำต่ออยู่อะ ถ้าถ้าดูตามแบบที่ทาง ทางร้านส่งมาให้ผม จริงๆมันอาจจะต้องมีลำโพงที่เป็นตัวโปรย ด้วยไหม มาลองดูมาลองดูกันนะครับ เปิดใน Canva หรอ เปิดใน Samsung Note ได้ไหม โอ้ my god มาเปิดได้นะฮะ อะไรอ่ะนี่ เนี่ย ถ้าถ้าเกิดเราดูนะครับ คือตัว stage เวทีของเราเนี่ย มันจะอยู่ตรงด้านในเลย เห็นไหมฮะ ทีเนี้ยสิ่งที่เราจะต้องเพิ่มเติมเข้าไปเนี่ยก็คือ เอ่อ จุดตรงนี้ครับ จะต้องใช้ลำโพงโปรยสักหนึ่งคู่ นะครับ แล้วก็ตรงนี้ครับ นะ สักหนึ่งคู่นะครับ แบบนี้ ถ้า ถ้าเป็นไปได้นะ อืม แล้วข้างในก็คือได้ยินเสียงข้างในอยู่แล้ว ให้ ให้มัน ให้รัศมีของเสียงอ่ะ มันอยู่แค่ภายในร้านเรา แค่นั้นนะครับ ไม่งั้นมันจะโดนร้องเรียนเนาะ อืม คิดว่าต้องเป็นอย่างนั้นเลย <laughs> โอเค น่าจะตามนี้แหละ <laughs> ตามนี้นะครับ ตามทุย เออ ใช่ ตามนี้แหละครับ ถ้างบมันพออ่ะ อาจจะต้องเพิ่มตรงนี้ เดี๋ยวจะลอง ลองทำใบเสนอราคาให้ก่อน แต่เนี้ย อันนี้บอกไว้ก่อนนะ ถ้าจะให้มันดีเลยก็อาจจะต้องมี เออ หรือไม่มีก็จะเปิดลำโพง พี เอ ให้มันดังๆ ก็ได้แล้วแต่ แต่อย่างที่บอกอะ พอลำโพงมันหันข้างใช่ไหม อยู่ในร้านอย่างเงี้ย เออ มันก็อาจจะ ไม่ได้มาทั่วถึงแถวๆตรงเนี้ย มันก็เลยจำเป็นต้องมีลำโพงโปรย นะ จริงๆอยากจะได้สัก สักสองคู่ด้วยซ้ำอ่ะ คือคู่หนึ่งมันแค่เท่าไหร่เองอ่ะ สามพัน นะครับ ต่อคู่นะ ก็คือตัวหนึ่งติดตรงนี้นะครับ เออ อีกตัวหนึ่งติดตรงนี้ก็แหงน แหงน เงี้ย เออ ตัวหนึ่งติดตรงนี้นะครับ ก็แหงนไป ตัวหนึ่งติดตรงนี้ก็แหงน นะครับ แบบนี้จะดูดีกว่า อืม เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวดูงบก่อนนะครับ แต่ว่าตีไว้ว่าประมาณสัก เออ ห้าสิบเค เนาะ ประมาณนี้ นะครับ คือบีบ ต้องบีบลงมาก่อนว่าเราจะใช้อะไรบ้าง อะไรที่จำเป็นและไม่จำเป็นนะ ดูเรื่องงบเป็นหลักแล้วกันเนาะ โอเค ขอบคุณครับ